สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการคมชัดลึกเม้นเมาส์ค่ะ
เม้นเมาส์ค่ะ
วันนี้เป็นหน้าที่ของเราสองคนนะคะ ดิฉันดวงใจสาจิตค่ะ
ค่ะ เพญนภาดำเล็กค่ะ
ค่ะ อเพนวันนี้พี่บอกมีอะไรยังไง
จะบอกว่าวันนี้พี่แป๋วเปรี้ยวมาก
ที่สุดในสามโลกแล้วเพนภา
ที่สุดในสามโลกไม่เคยไว้ผมยาวเลยแม้แต่นิดเดียว
จะบอกว่า ใช่ จะบอกว่าถ้าเกิดไม่มั่นใจเนี่ยทำไม่ได้นะทรงนี้
ทำไม่ได้ต้องมั่นใจ
มั่นใจในทางที่ผิดด้วย
<laughs> ก็สวยนะ เปรี้ยวไปอีกแบบหนึ่ง
จะบอกว่าตั้งแต่รปภแม่บ้านยันแบบว่า
อืมเฉพาะในตึกนะ
เฉพาะในตึกใช่โด่งดังก็มีชื่อเสียงเฉพาะในตึก ไปที่คมชัดลึกก็มีแต่คนพูดกันทั้งฟอร์ฮือฮากัน
อืมพี่แป๋ว
มีมาทักตลอด
อืมพี่แป๋วไม่ต้องทำงานอ่ะ มีแต่คนมาทักโอ๊ยตัดตัดผมเปรี้ยวตลอดอย่างงี้
นั่งทำงานถามตลอดว่า คิดยังไงไปทำทรงนี้มาคิดนานไหมใช้สมองส่วนไหนคิดหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่มีแต่คนชมว่าสวย
อื ม ว้ายไม่ใช่หรอกพี่แป๋ วจริงๆ ก็จริงๆแล้วพี่แป๋วตัดผมทรงแบบตัดสั้นตลอดไงคนก็แบบว่าแต่ว่าด้วยความที่ผมยาวมานานไงก็ไม่ได้ตัดสั้นบ๊อบอา
อืม หมายถึงว่าบ๊อบบ๊อบบ๊อบอืม
คนก็เลยฮือฮา
อ่าก็เป็นลุคใหม่อะไรใหม่จากซุปตานิดหนึ่ง
ซุปตาไง ซุปตานิดนึง
อาเพนก่อนเข้าเรื่องข่าวในวันนี้พี่บอกต้องย้อนถามนิดหนึ่งจำได้นะถึงแม้จะอายุเยอะแล้วแต่ยังไม่หลงไม่ลืม
อ่าฮะ ยังจำได้อีกนะพี่แป๋วนะ
จำที่เราได้ถามไปแล้วว่ากำลังใจในการทำงานของเพนคืออะไรต้องบอกท่านผู้ชมไปเดี๋ยวมีคนมาถามถ่ายว่าแบบอ้าวทำไมไม่ตอบคำถามนี้อืมใช่
ว่า อืม โอ้ เหรอ เหรอมีแฟนคลับด้วยใช่ไหม
มีแฟนคลับด้วยคนสองคนอะไรเงี้ย
อ๋อ กำลังใจให้ในการทำงานใช่ไหมตัวเองเลยพี่แป๋วให้กำลังใจตัวเองไม่มีไงก็ไม่มีไงก็ต้องให้ตัวเองไงทำงานเป็นวันๆ
ใช่ ไม่มี อ่ะขึ้นเอส เอ็ม เอส ด้วยเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ Facebook Twitter ไป
ขายขายน้องตลอดอ่ะ
ขายน้องตลอดยังขายไม่ได้เลยจัดรายการมานานมากอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าเวลาเรามีน้อย
อืมถูกต้องค่ะพี่
อ่ะกำลังฮอตเลยเป็นกระแสฮือฮามากๆเลย
อืม
มีข่าวว่าคุณแดงสุรางค์เปรมปรี
อืม
แห่งช่องเจ็ดสีที่ออกมาแล้วนั่นแหละ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ปัจจุบันไปทำละครให้กับช่องสาม
อืม
ซึ่งแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนก็สงสัยว่าจริงหรือไม่
คือฮาเนาะอืม
วันนี้ซึ่งเป็นวันวันจันทร์ที่สิบห้า
ค่ะ
ได้เลิกดีเข้ากับเป็นชื่อเป็นชื่อบริษัทด้วยใช่จันทร์ยี่สิบห้าก็เลยเปิดตัวละครเรื่องลับลวงหลอน
ยี่สิบห้าจันยี่สิบห้า ค่ะ ค่ะ
ก็มีน้องซานประชากร
ค่ะ
แล้วก็เป็นพระเอกในเรื่องนี้ก็คือเปิดตัวไปแล้วเรียบร้อยที่โรงเรียนโรงเรียนเรวดีเป็นโรงเรียนของคุณแดงสุรางค์เปรมปีซึ่งคนก็งงว่าอ้าวสรุปแล้วเนี่ยมาทำละครให้ช่องสามจริงหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม อืม
ซึ่งวันนี้คุณแดงก็ไม่ได้ไป
ค่ะอ้าว
ซึ่งเป็นความผิดคาดหมายว่าอ้าวละครคุณแดงทำไมคุณแดงไม่ไป
เอานั่นน่ะสิพี่แป๋ว
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วโรงเรียนเรวดีเนี่ยนะ
ว่าจะโทรไปถามอยู่ว่าทำไมไม่ไป
เออแล้วโรงเรียนเรวดีก็เป็นโรงเรียนของของคุณแดง
ใช่ก็คือเป็นบริษัทของคุณแดงจันยี่สิบห้า
อ่า
รับผลิตละครเรื่องนี้แต่ว่าก็คือมีพี่งัดสุพลวิเชียรฉายเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่งัดน่ะเป็นคนเหมือนช่วยประสานงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นคนแบบว่าดูแลช่วยเหลือคุณแดงในเรื่องนี้ซึ่งพี่งัดเนี่ยไม่ได้ทำงานจันยี่สิบห้านะแต่เป็นเป็นคนที่เป็นตัวแทนของบริษัท
ค่ะ อืม
บี ซี เทโร
อ๋อค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะทางคุณแดงเนี่ยบริษัทจันยี่สิบห้าเนี่ยทำร่วมกับ บี ซี เทโรก็คือเป็นการทำงานร่วมกัน
อื ม ค่ะ
ซึ่งพี่งัดก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วคุณแดงสุรางค์เปรมปรีเนี่ยสนิทสนมกับคุณไบไบอันมาค่าอยู่แล้วก็คือมีการคุยกันแล้วพี่งัดก็เลยแบบว่ามาเป็นช่วยประสานงานช่วยทำนู่นนี่นั่นให้อะไรอย่างนี้แล้วส่วน
ค่ะ ไบอันค่ะ อืม อืม
ทางคุณแดงเนี่ยมีหน้าที่ผลิตไปทางบี
อืม
ซี เทโรก็มีหน้าที่ไปวางละครว่าไปหาเวลาว่าจะลงช่องไหนอะไรยังไงซึ่งแน่นอนก็ต้องเป็นช่องสาม
อืมค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งทาง บี ซี ก็มี มีหุ้นทำอะไรในช่องสามอยู่แล้วก็คือสรุปแล้วคือไปทำทำให้ช่องสามคือลงละครเรื่องนี้ให้กับช่องสาม
อืม อืม แต่คนก็
ซึ่งจะออกอากาศเมื่อไหร่ยังไงนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอละครปิดกล้องก่อน
อืม แต่คนคิดว่าเป็นละครของคุณแดงแล้วเนี่ย จะต้องตูมตามพี่แป๋ว นักแสดงเนี่ยต้องแบบว่าระดับแบบโห
อืม
เบอร์หนึ่ง
ต้องต้องบิ๊กเลยแต่จริงๆแล้วรู้สึกว่านางเอกชื่อน้องเกวลินหรือน้องยีนที่เป็นรอง
เบอร์หนึ่งพี่แป๋วอะไรเงี้ย เออน้อง
รองนางงามของคุณแดงที่ผ่านมา
นางงามอ่ะฮะ
สองพันสิบสองซึ่งคนก็นึกว่าจะเป็นนุ่นวรนุชหรือเปล่า
ค่ะ อืม ใช่ ต้องเป็นแบบ
หรือจะเป็นอ้ำพัชราภามาไหม
number number one นะ
ใช่แต่กลายเป็นว่าฟอร์มดูฟอร์มแล้วน่าจะเป็นละครเย็น
อ๋อ อ่าฮะ
ซึ่งนักข่าวก็ถามกันว่าละครเรื่องนี้จะออกอากาศช่วงไหนพี่งัดบอกว่ายังไม่รู้ว่าช่วงไหนแต่ได้สืบทราบข่าวมานะว่าน่าจะเป็นแทนวุ่นวายสบายดีในช่วงเย็นๆของทางช่องสามที่ออกอากาศทุกวันจันทร์หนึ่งพุธ
ค่ะ อืม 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 อืม
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าว่าจะยังไงแต่แบบก็เหมือนจะแบบว่าผิดพลิกโผผิดความคาดหมายนะว่าระดับคุณแดงสุรางค์เปรมปรีแบบ
เนาะผิดกับ อืม
อดีตบอกว่าเจ้าแม่วงการบันเทิง
โทรศัพท์อยู่ไหนพี่แป๋วสายด่วน สายด่วนคุณแดงเดี๋ยวนี้
สายด่วน มาเปิดตัวไม่อลังการงานสร้างอย่างนี้เสียชื่อหมดเลย
<laughs> พี่สาวพี่แป๋วเนี่ย
จะเรียกว่า
<laughs> อืม
เอ๊ยยังไงมันอาจจะแบบแต่จริงๆแล้วพี่ก็บอกนะคะว่าคุณแดงจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ได้ทำละครให้ช่องสามอย่างเดียวไม่ได้เป็นผู้จัดให้ช่องสามแต่รับจัดให้กับทุกช่องเป็นเป็นคล้ายๆว่าเป็นผู้จัดอิสระก็คือมีเห็นแว่วๆมาว่าจะมีงานกับ
อ่าค่ะ อืมอิสระ อืมค่ะ
Exact ด้วยกับคุณบอยถกลเกียรืติ
อ ม เพราะว่าเขาก็มีนางงามที่ถ่ายทอดทางช่องห้าอยู่แล้วอืม
ใช่ถูกต้องแล้วก็ความสัมพันธ์ก็เหนียวแน่นกับคุณบอยกับทาง Exact อยู่
ใช่ค่ะ
แล้วไม่แน่นะเพนอีกไม่นานเราอาจจะเห็นคุณแดงไปทำละครให้กับช่องเจ็ดในฐานะผู้จัดก็ได้นะ
โอ้ไม่แน่นะ กลับไปนะ
ใช่
บ้านเก่าอะไรอย่างงี้เนาะอืม
ใช่เพราะจริงๆแล้วคุณแดงก็ยังมีหุ้นอยู่ในช่องเจ็ดอยู่ยี่สิบกว่าๆรวมขืองดรไพโรจน์ของสามีคุณแดงด้วยก็
อ ม ค่ะ
ยี่สิบนิดๆก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน
อืม ก็ถือว่าเยอะ ก็ดีนะ ก็อาจจะแบบว่าไปเห็นแบบมุมมองเดิมๆ
อืม
ที่คุณแดงเคยแบบว่าอยู่ในช่องเจ็ดใช่ไหมแล้วก็เสนอละคร
ใช่ก็จะรู้ทางหนีทีไล่จะรู้หมดแล้วว่าแฟนละครช่องเจ็ดน่ะชอบแบบไหนต้องการอะไร
จะรู้ทางใช่ จะรู้ทาง จะรู้แนวละคร ใช่แล้ว
ก็เรียกอ่ะถ้าเกิดว่าจากเมื่อก่อนที่เป็นผู้บริหารเป็นบอร์ดใหญ่ของทางช่องเจ็ดมาวันนี้เปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้จัด
อืม ค่ะ อืม
ก็อีกลุคหนึ่งนะ
ก็อีกลุคนึงนะ
ใช่แต่จะบอกว่าคุณแดงเงินทองมากมายนะ
อืม แต่เพนไม่เข้าใจน่ะ ว่าทำไมเอ๊ะ
ว่า
วันเปิดตัวทำไมไม่มา
ก็อาจจะไม่อยากออกหน้าแต่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นของคุณแดงก็อาจจะพักผ่อนใช้เงินไปก่อนหมายถึงว่าเอ๊ะก็ยังงงๆว่า
อ๋อเหรอ อื ม <laughs> ก็ยังงงนะ
ว่าแบบแต่ก็ได้ยินข่าวแว่วๆตั้งแต่แรกแล้วว่าวันนี้คุณแดงอาจจะไม่ไปแล้วก็ไม่ไปจริงๆด้วยก็ให้พี่อาร์ตสัมภาษณ์แทน
เออ อืม อืม อีกนะ เราจะได้ไปสัมภาษณ์คุณแดง
อืม เร็วๆนี้นะเร็วๆนี้เราก็จะได้เจอคุณแดงแต่ไม่บอกว่างานไหน
อ๋อ อืม อะเต๊ะเต๊ะเต๊ะ
อุ๊บไว้ก่อนอะดูเหมือนจะรู้แต่แต่จริงๆแล้วก็ไม่รู้
เหมือนจะรู้แต่จริงๆหรือเปล่าไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
เอาเพนเรามีอีกหนึ่งข่าว
อ่ะ เรื่องณเดชน์คูกิมิยะแฟนพี่แป๋วอีกแล้วเนี่ยเออ
อีกแล้วเนี่ยรู้สึกจะมีแฟนทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะดิฉันเนี่ย
แฟน <laughs> จะบอกหลังจากที่ละครนะคะธรณีนี่นี้ใครคลองเนี่ยพี่แป๋วก็เป็นข่าวฮือฮาว่าแบบเลื่อนออกอากาศ เพราะว่าแบบติดเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้างละอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
เรื่อง photobook ที่พี่แป๋วที่มีปัญหาว่าทางผู้จัดพี่พี่แหม่มทิติมาเนี่ยไม่ยอมแบบแจ้งกับช่องว่าจะทำ photobook อะไรอย่างนี้
อืม ทำมาเพื่อจะเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองหรือเปล่า
แล้วก็ เข้ากระเป๋าตัวเองอ่านะล่าสุดก็คือไปเจอณเดชน์มาในงานที่เขาจัดนิทรรศการภาพถ่ายนะพี่แป๋วก็ณเดชน์ก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะก็คือพอทราบข่าวนี้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าคือไม่ได้สนใจอะไรกับเรื่องนี้
อืม
เพราะมองว่าเรื่องนี้แบบว่าคือได้การได้มีการพูดคุยกับผู้จัด แล้วก็ทางป้าจงป้าแจ๋วแล้วว่า photobook ที่ทำขึ้นมาเนี่ยจะทำเพื่อทำบุญ
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็แบบไม่ได้แบบคิดเรื่องอะไรที่มันแบบไม่ไม่ไม่ได้สนใจอะเรื่องเรื่องเรื่องราวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าคือการทำบุญเนี่ยใครคิดแบบเนี้ยมันก็ไม่ดีนะเพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีใครเอาเงินทำไปเพื่อจะเข้าเข้ากระเป๋าตัวเองเขาก็บอกว่าในเรื่องนี้มันทำให้แบบถ้าใครเข้ากระเป๋าตัวเองเนี่ยมันก็เป็นบาปไงพี่แป๋ว
ค่ะ อืม ใช
เพราะว่าเอาเงินแบบตั้งใจพูดบอกว่าจะทำบุญแต่ดันเอาเงินมาเข้ากระเป๋าตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่บาปมาก
่ อืม
ณเดชน์ก็บอกว่าไม่มีใครคิดอย่างนั้นหรอกเพราะว่าก็คือเขาก็รับทราบมาตลอดอะไรอย่างนี้อ่ะ
อืม อืมณเดชน์เองก็ทำด้วยใจ ใจเป็นกุศล
บริสุทธิ์ใช
ก็คือบ่ริสุทธิ์ใจที่จะทำก็คือใครมาถ่ายรูปเห็นเป็นกองของกองถ่ายประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ถ่ายยินดีที่จะให้ถ่ายอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ใช่อะตัวตัวณเดชน์เขาก็ถ่ายเองด้วยนะพี่แป๋วคือแบบภาพที่ออกมาในงานนิทรรศการหรือว่าอะไรเงี้ยณเดชน์เป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วป้าจงป้าแจ๋วก็เป็นคนถ่ายรูป
อืม อืม โหประมูลได้เงินไปเยอะเลยแบบสองรูปนี่เกือบแสนเลยนะท่านผู้ชม
ได้เยอะมาก อืมแฟนคลับเขาเยอะมากพี่แป๋ว
แฟนคลับเยอะมากแบบว่าโหเห็นบอกว่าหนาแน่นไปด้วยแฟนคลับบอกว่าเบียดนักข่าวของเราบ่นอุบเลยค่ะว่าทำงานยากมาก
อืม อืม ใช
เพราะมีแบบว่าแฟนคลับบินกันมานู่นนี่นั่นแบบว่า
่ เยอะเยอะ
โหหนาแน่นมากธรณีนี่นี่ใครคลองเขาไม่ธรรมดาจริง
มี ใช่ค่ะอืมแล้วก็มีอีกประเด็นนึงพี่แป๋วที่บอกว่ามีคนบอกว่าแบบเออส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าคิวมีปัญหาคิวละครมีปัญหาเพราะว่าผู้จัดการผู้ดูคนดูแลของณเดชน์เนี่ยไปรับงานอีเวนต์จนเยอะเกินไปทำให้คิวละครป่วน
ๆอืม อืม ค่ะ อืม
ซึ่งณเดชน์ก็บอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะเรื่องเรื่องคิวอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็คือถ่ายละครอยู่เรื่องเดียวคือแรงปรารถนาก็คือเรื่องละครธรณีเนี่ยคือปิดกล้องไปแล้วก็คือ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอาจจะมีปัญหาเรื่องฝนฝนฟ้าอากาศอะไรอย่างเงี้ยคือบ้างคือปัญหาเรื่องนั้นซะส่วนใหญ่แต่ว่า
อืม ตอนนี้คือมีแรงปรารถนาที่แสดงคู่กับคิมเบ่อร์รี่
เรื่องคิว ใช ใช่ค่ะใช่ก็คือตอนนี้เขาก็บอกว่าอันนี้ไม่มีปัญหาแล้วเรื่องคิวแต่เขาบอกว่าเขาทำงานเนี่ยเขาก็คือมืออาชีพอะ
อืม อืม จริงๆแล้วจะบอกว่าใครมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของณเดชน์คุกิมิยะนี่ก็คือต้องปวดหัวนะ
โอ้โห ต้องปวดหัวพี่แป๋ว
เพราะไหนจะคิวเรียน
คิวฮอตมาก
ไหนจะคิวโฆษณาพรีเซนเตอร์ต่างๆที่เราเห็นหน้าจอทีวีบ้านเราทุกวันเนี้ยเช้าสายบ่ายเย็นนี่เห็นแต่หน้าณเด่ชน์
อืม ค่ะ ใช เพราะว่าณเดชน์เขาก็บอกว่าเรื่องเรียนเขาก็ให้ความสำคัญมากพี่แป๋วก็คือถ้าติดติดเอ่อเรื่องมีงานเนี่ยเขาก็จะให้คิวเรื่องเรียนก่อนตอนเช้าแต่พอพอเรียนเสร็จก็ตอนบ่ายหรือว่าตอนเย็นเนี่ยก็มาถ่ายละครต่อ
ใช่ อืม อืมแล้วไหนจะงานละครที่ต้องเป็นหลักอยู่แล้วด้วยก็คิว่ก็ตีกันอีลุงตุงนาง
อืม ใช อย่างว่าพระเอกซุปตาไง
อ่ะ อย่าลืมชมนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้เป็นการดีเดย์ครั้งแรกของ
อืม ใช่แล้ว
ธรณีนี่นี้ใครครองซึ่งหลายคนเฝ้าจับตามองความน่ารักของยาย่าอุรัสยากับณเดชน์คุกิมิยะว่าจะน่ารักขนาดไหน
อืม ใช่เห็น teaser แล้วแบบว่าพี่แบบน่าดูมากภาพสวยงามมาก
อืม
แล้วก็เพลงก็เพราะด้วย
แต่ก่อนจะไปถึงวันนั้นพูดถึงเมื่อคืนก่อนดีกว่า
อืม
ดูละครตอนจบหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซ
โอ้โหพี่แป๋วน่ารักเนอะน่ารักอ่ะเออน่ารักมาก
น่ารักอ่ะเอ อ ทำให้บอกว่าพอบอกว่าเป็นชีวิตพอเพียงเรียบง่ายเนี่ยหูเข้าเข้าพี่เลยนะ
อืม เพลงเดี๋ยวกลับไปอยู่สวนนะสวนสวนมะพร้าวเพลงสวนละมุด
ใช่เอ้ยเข้าเพลง เออใช่ใช่ใช่ จริงๆดูแล้วรู้สึกว่า
เราต้องกลับไป
อิ่มเอมรู้สึกว่ามีความสุขนะได้ยิ้มเบาๆในความน่ารักของปีเตอร์คอปเดเรนดอน่กับยายาอ่ะยาย่าพูดถึงยายา
นะ เอ อ ใช ดูอย่า ชมพู่อารยา
ชมพู่อารยาเอฮาเกตว่าแบบ
อืม
เคมีเข้ากันมาก
เคมีเข้ากันพี่แป๋ว
ทีแรกจะบอกเลยว่าเรื่องนี้พอตอนแรกที่ on air เนี่ยรู้สึกสบประมาทเขาไว้นะ
อืม
ว่าอุ๊ยจะทำได้ดีแล้วละคร
อย่างปีเตอร์เนี่ยเป็นหนุ่มมีเสน่ห์นะพี่แป๋วพอยิ้มเนี่ย
ไม่เคยเห็นเสน่ห์ของปีเตอร์คอปเดเรนดอนมาก่อน
ใช่พอยิ้มเนี่ยเขาเป็นคนแบบเป็นคนที่ปากกว้างนะแต่ยิ้มแล้วแบบมีเสน่ห์มากอะพี่แป๋ว
อืม โลกสดใสเลย
โลกสดใสแล้วแสดงได้ลงตัวน่ารักอะ
แล้วบอกว่า บอกกับท่ามกลางธรรมชาติที่แบบงดืงามมากๆนะวิวทิวทัศน์ของละครเรื่องนี้นี่คือต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดค่ะแล้วทำให้รู้สึกว่าคิดถึงบ้านเลยอ่ะ
อ ม อืม อืมอ่ะเพนก็เคยได้สัมภาษณ์ไงปีเตอร์ที่เราเคยสัมภาษณ์ไปปีเตอร์ก็บอกว่าเรื่องนี้เขาภูมิใจมากเขารู้สึกแบบ
อืม
happy เขาแบบถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมานะพี่แป๋วเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่พูดภาษาเออคืออ่านภาษาไทยไม่คล่องเขาอาจจะคลิปอ่ะอ่านบทอะสคริปต์อะไรเงี้ยอ่านไม่คล่องเลยพี่แป๋วด้วยความที่เขาเป็นคนเป็นฝรั่งไงอ่านไม่คล่องก็ต้องแบบท่องหลายรอบแต่เขาบอกว่า
อืม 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 อืม
feedback ดีขนาดนี้เขาหายเหนื่อยเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทเนี่ยมันได้กลับคืนมาแบบเกินร้อยอะพี่แป๋วอืม
อืม อืม นอกจากในเรื่องของความน่ารักของทั้งคู่พระนางแล้วมันในเรื่องของธรรมชาติ
ธรรมชาติวิวสวย
แง่คิดมีคติสอนใจ
อ่ามีแง่คิดพี่แป๋ว
สอดแทรกเข้าไปในละครเรื่องนี้มากมายทีเดียว
อืม ใช่มี
อ่ะก่อนจบเบรกในวันนี้เพนในเบรกนี้อ่ะเพนมีอีกหนึ่งเรื่องเมื่อเช้านี่ได้ข่าวว่าไปสัมภาษณ์ใครมาตั้งแต่เช้าตรู่
อืม อืมก็จะ
เช้าตรู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ถือว่าเช้าสำหรับพี่
<laughs> สิบโมงครึ่งนะพี่แป๋ว
สิบโมงครึ่ง
อ่าสัมภาษณ์พี่กนกไง พี่กนกแล้วก็พี่ธีระ แล้วก็บรรจง
ใช่
เพราะว่า
ใช่เกี่ยวกับรายการใหม่ของเรานี่เอง่
ใช ข่าวค้นคนเนชั่นพี่แป๋วหลังจากที่เราหลุดผังมานะ
อืม
หลุดผังจากช่องเก้านายเอ็นเอ้ยเอ่อช่องเก้าโมเดิร์นไนน์เออก็ล่าสุดก็ได้ไปได้สัมภาษณ์มาแบบว่ากากินังนะดูเหมือนกันเองนะอ่าแต่ก็ดู
จ้ะ เออ ช่องเก้ามาได้นายอืม ใช่ การกินน้ำอ้าวเราก็ไม่ใช่
แต่เป็นครั้งแรกที่แบบต้องบอกก่อนว่าเป็นครั้งแรกที่ได้สัมได้สัมภาษณ์คืออยู่มานานนะ
ไม่เคยสัมภาษณ์พี่กนกเลย
ไม่ได้เคยสัมภาษณ์พี่พี่ธีระก็ไม่เคยสัมภาษณ์ก็แต่ friendly นะ
อ้าว ไม่เคยสัมภาษณ์คุยเลยอ่ะ
friendly อ่าก็จะ
เป็นรี ตลกกันไปเห็นได้ข่าวว่าเนื้อหาไม่ค่อยได้เลยมีแต่น้ำเท่านั้นเลย
ตลกกันไป ไม่หรอกเขาก็ฝากฝากฝากฝังรายการแหละว่ากลับมาบ้านบ้านเราแล้วกลับมาอยู่บ้านจัดเต็มจัดหนักแน่นอนเขาบอกว่าด้วยความ
จัดเต็ม จัดหนักแน่นอนอะไรที่ช่องเก้าออกออกอากาศไม่ได้ on air ไม่ได้จะมาเห็นที่นี่แหละค่ะในเนชั่นของเรา
ไม่ได้ อ๋อเพราะเขาบอกว่าเขาด้วยความที่สนิทสนมกันมากไงก็จัดเต็มจัดหนักเรื่องเนื้อหาเรื่องข้อมูลต่างๆอะไรเงี้ยจะมีแบบว่าความเป็นกันเองมีคือถ้าคนที่อยู่เอาเป็นแฟนของช่องเก้าเนี่ยก็สามารถตามมาดูช่องเนชั่นได้
อืม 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 ตามมาให้หมดเลย
อืมตามให้หมดต้องหมดนะพี่แป๋ว
บอกชื่อรายการนิดหนึ่งเพนในช่วงเช้า
ข่าวอ๋อช่วงเช้าใช่ไหมข่าวรับอรุณพี่แป๋วเอ้ยไม่ข่าวค้นรับอรุณอ่า
อืม อืมมีตั้งแต่เช้าเลยหกโมง
ใช่หกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้า
พี่ต้องหัดตื่นไปดูบ้างใช่ไหมเพนแต่เช้าตู่เลย
<laughs> มันเช้าไปปะ
หมดสิทธิ์ดูบอลเลยนะเช้ามากอ่ะ
ช่วงนี้พี่แป๋วก็ดูบอลไปก่อน
ดูบอลไปก่อนขอเวลาขออนุญาตเอาพอดีพอดี
อืม อ่า
on air ดีเดย์ที่สองมันจบพอดีอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ข่าวค้นคนเนชั่นเนี่ยช่วงสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งอ่าก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนกัน
อืม อืม
อืมก็ต้องรอติดตามนะคะ
ค่ะ ก็แน่นอนค่ะ
ดีเดย์วันที่สองกรกฎาคมนี้ค่ะ
พิธีกรก็จะเป็นพี่กนกแล้วก็คุณธีระแล้วก็บรรจงแน่นอนว่า
ใช่ แล้วก็บรรจ งอืม
เข้มทุก
เข้ม
ทุกอนูของทุกวินาทีที่เรา
เพราะ ถูกต้อง
ออกอากาศไปรับรองว่าท่านผู้ชมที่เคยติดตามทางช่องเก้ามาดู
อืม
Nation Channel ของเรารับรองว่าไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อ่ะก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนว่าเราจะมีสัมภาษณ์ทั้งสามพิธีกร้เนี่ยจัดเต็มในหน้าบันเทิงคมชัดลึก
โอ ย จัดเต็มใช่แล้วพรุ่งนี้
ออกอากาศกรอบบ่ายพรุ่งนี้
กรอบบ่ายพรุ่งนี้ใช่แล้ว
รับรองว่าจัดเต็มตัดไปเยอะแล้วเหมือนกันนะไม่รู้จะตัดอะไรเพราะว่าสัมภาษณ์เยอะมากจริงๆ
สัมภาษณ์เยอะมากพี่แป๋ว เยอะมากจริงๆค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมเวลาของเราหมดแล้วในช่วงแรกเดี๋ยวกลับมา
ค่ะ เบรกที่สองค่ะ
พบกับช่วงสุดท้ายของรายการโหนต้องบอกว่า
โอ้ยมีทีเด็ดค่ะท่านผู้ชม
ห้ามพลาดพลาดไม่ได้จริงๆ
ห้ามพลาดน่ารักอ่ะ
ค่ะสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมอยู่กับเราสองสาวนะคะกับคมชัดลึกเม้นเมาส์ค่ะ
ค่ะ เม้นเมาส์อ่ะต้องมีตลอดนะ
ต้องมีตลอดไม่ได้หรอกเดี๋ยวท่านผู้ชมลืมท่าของเราที่แบบว่าทุกวันนี้ดาราก็ทำกันบังคับให้ทำไม่ใช่ไปถึงทุกคนเต็มใจอยากทำให้รำ
ใช่ อืม อืม <laughs> เต็มใจทำเพราะถ้าเรายอดฮิตนะพี่แป๋วอืม
อ่ะ ใช่ถั่วต้มแล้วน้องเพนถูกต้องเดี๋ยวภาษาอะไรนะจะอ่ะ
<laughs> อ่ะ อ่ะอย่างที่บอกว่าเรามีคลิปเด็ดๆก็คือเป็นคู่พระคู่นางคู่ขวัญของวงการพี่แป๋ว
ใช่
เพราะว่าเขาสองคนนี้จะมาร้องเพลงให้เราฟัง
ถูกต้องแล้วค่ะจะน่ารักขนาดไหนติดตามได้เลยค่ะ
อืมจะเป็นยังไง ค่ะ
สงสัยตัวเอง คิดถึงเธอ ฉันเป็น ตัวฉันไม่เข้าใจ ก็ไม่เคยเป็น แบบ นี้ เพราะกันนี่คือคำตอบ ของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้ เข้าใจ ใจมันแอบไปหลงรักเธอ เมื่อไรแต่มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกแต่เมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อยแต่ปากก็แอบเป็นคนทิ้งเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักเธอไหมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า ขอเสียงหน่อยค่ะ รักของเธอไม่รู้สิว่าเพราะอะไร อยากหาเรื่องมากมายจะได้ใกล้เธอ อยู่อย่างนี้ รักกันนี่คือคำตอบ ของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้ ไม่เข้าใจ ใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไร ก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบ ไปบนถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักทำไมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า
ย่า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 
ทำไมต้องคิดถึงเธออย่างนี้ บ่อยๆตื่นเต้นจังเลย ไม่เข้าใจ ว่าใจมันแอบไปหลงรักเธอ เมื่อไร ก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อยแต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักทำไม อาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า
ย่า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 
ขอบคุณมากค่ะ โอ้โห
แอบมองทุกวัน ข้างในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหนก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อนเก็บพอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอนฉันเป็นได้แค่ไหน ก็พอรู้
ย่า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 
เต็มหัวใจ แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป มีความสุขแล้ว ให้ความรัก มันเติบโตในใจครับได้ช่วยร้องหน่อย มันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ อ่ะพร้อมหมดเลยครับทุกคน พร้อมกัน
พี่ณเดชน์หล่อไหม
แค่ได้พบกัน แค่ในบางวันก็พอ ฉันยินดีจะรอหากวันไหนไม่ได้พ บเธอแค่ได้พบกัน ก็เก็บเอาไปละเมอ หัวใจมีแต่เธอเต็มพื้นที่สี่ห้องหัวใจ แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป
ย่าย่าย่า
มีความสุขแล้วพบกันให้ความรัก มันเติบโตในใจ มันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
ย่าเดินย่าเดิน
ขอบคุณครับ พร้อมกันนะพร้อมกัน Come on! ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
อิจฉาใช่ไหมล่ะ
แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
ไม่เห็นมีใครเอามือขึ้นเลย
ขอบคุณหน่อยเลย ขอบคุณครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนายอาทิตย์กับน้องนีหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เห็นไหมล่ะน้องเพน
เสียงเพราะมากพี่แป๋ว
เรียกว่าคู่นี้นี่ perfect ทั้งคู่เลยนะ
คือเขา เขา เขามีพรสวรรค์จริงๆนะคู่เนี้ยพี่แป๋วเกิดมาเพื่อเป็นซุปตาร์จริงๆพี่แป๋วอืม
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆใช่ เรียนก็เก่ง
อืม
ร้องเพลงก็ได้เล่นละครก็ดีแล้วก็มีสัมมาคารวะนิสัยใจคอก็ดี
ได้ ก็ดีอืม ถูกต้อง น่ารักไปหมดทุกอย่าง
มีลูกนี่ขอไปเลี้ยงด้วยนะ
<laughs> เขาจะให้พี่แป๋วไหมอะ
ดี perfect ขนาดนี้ก็นั่นนะสิ
<laughs> เขาจะมีให้ไหมล่ะเออ
นั่นนะสิโอ้ต้องบอกเห็นบรรยากาศนี่แบบคึกคัก
อืมคนแฟนคลับเยอะมากพี่แป๋วท่วมท้นมากแบบว่าเต็มเลยอะพื้นที่ของเซ็นทรัลเวิลด์นี่แบบคนเยอะมาก
อืม คนเยอะมาก ไม่รู้สถานที่แคบหรือว่าคนเยอะทำให้แบบว่าโหทำงานกันลำบากยากลำบากมาก
ข้าง อืม คือเขาแฟนคลับเยอะจริงๆพี่แป๋วต้องบอกก่อนว่าแฟนคลับเยอะจริงๆอะ
อืม
อย่างที่บอกว่าเขาร้องเพลงใช่ไหมหลายคนก็คงคิดว่าเอ๊ะเพลงอะไร
อืม
อะยาย่าร้องเพลงนี้เลยพี่แป๋วอาการรัก
อื
อืมน่ารักนะเสียงดีมากอืมส่วนณเดชน์เนี่ยร้องเพลงให้รักมันโตในใจ
ม น่ารักมากเสียงดีมาก อืม
โอ้โหนี่เพลงเพนว่าเดี๋ยวพอละคร on air พี่แป๋วเพลงนี้ต้องกระหึ่มตามคลื่นวิทยุแน่นอน
ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าต้องติดชาร์ตอันดับหนึ่งเผลอๆนะ
อืม
อืม
เรียกว่าคลิปวิดีโอเนี้ยคนจะต้องดูเยอะมากๆเลยแล้วพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ชื่นชมกันในความน่ารักของทั้งคู่เคมีเข้ากันมาก
ใช่ อืม เคมโอ้หลายหลังเรื่อง
มันไม่แปลกนะที่คนจะบอกว่าอยากให้เป็นคู่จิ้นอยากให้เป็นคู่ที่แบบว่าเป็นคู่พระคู่นางในจอและนอกจอด้วย
ใช่ เออคงมัน ใช่แล้วก็เชียร์กันมาตลอดนะพี่แป๋วเชียร์กันมาตลอดแต่ก็ไม่รู้ว่า
เชียร์มาตลอด ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงได้มากแค่ไหนเหมือนจะเกือบเป็นจริงแล้วไม่เป็นจริงแล้วเหมือนจะเกือบเป็นจริงแล้วไม่เป็นจริงอยู่อย่างนี้ล่ะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ <laughs> สลับไปสลับมานะพี่แป๋ว
สลับกันไปสลับกันมาอีกคนเนี่ยเดี๋ยวไปมีคนนั้นอีกคนหนึ่งเดี๋ยวไปมีคนนี้
อืม อืม
ก็เลยดูแบบว่าไม่ได้ลงล็อกสักที
แต่เพนว่าถ้า ถ้าถ้าเขาเป็นแฟนกันจริงๆพี่แป๋วเดี๋ยวเวลาการทำงานเนี่ยมันก็ร่วมงานกันลำบากนะ
อืม
เพราะหลายคู่ก็เป็นนะพี่แป๋วหมายถึงแบบว่าเออพอเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยแบบว่าเออจะเขินเขินบ้างละเวลาร่วมงานกันอะไรอย่างนี้
ก็เป็น อืมก็มีไม่กี่คู่นะที่เป็นเป็นคู่ขวัญกันในจอแล้วนอกจอจะได้แต่งงานกันก็มี่บ้างแต่อาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่
เนาะ จะเป็นแฟนใช ก็น้อย ใช่ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมเวลาของเราหมดลงแล้วนะคะพบกับเราได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
หมดแล้ว สวัสดีค่ะ